อันนี้จะเป็นตัวอย่างของฝาหลัง vivo รุ่นที่เป็นฝาหลังเงาหรือว่าเคลือบสีแบบนี้นะคะ การลอกจอหรือลอกแผ่นหลังเมื่อมีการซ่อมหรือเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ ถ้าหากในกรณีที่เครื่องมีการใช้อายุมานานแล้ว สีนั้นจะลอกล่อนนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่อยากให้ลูกค้ารู้นะคะว่าจะต้องเกิดปัญหาในการสีร่อนนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะเปลี่ยนฝาหลังก็มีจำหน่ายนั่นเองนะคะ แต่อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ เวลาลอกด้านหลังออกมาก็จะไม่สวยถ้าเราไม่เปลี่ยนด้านหลังใหม่นั่นเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เวลาเครื่องใช้มาระยะนานแล้วสีจะร่อนแบบนี้เลยนะ เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ เป็นแผ่นอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะ